สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe และกดไลค์แอดรบกวนฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรียกว่าอะไร อันนี้แอดตามดราม่านี้มานานเนาะแอดทำหลายคลิปอยู่ ดราม่าไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับไอการประกวด Miss Planet International ของเขมรเนี่ย โดนแฉมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนาะก็ยังไม่จบสักที ตั้งแต่เขาเรียกอะไรอยู่ดีๆก็มีคนชนะสองคนนะแปลกประหลาดไม่เคยมีที่ไหนเขาทำนะก็ดันจะทำเออ ไปจ้างคนต่างชาติมาประกวด แต่ไปเหยียดเขาก็ทำ จัดการประกวดอย่างกระเดินชิงเปรตขอส่วนบุญน่ะบังคับนางงามอดอาหาร เพราะไม่มีเงินซื้อเขาเรียกไม่มีเงินพอจะซื้ออาหารให้นางงามกินก็ทำเออให้นางงามนอนโรงแรมผีสิงนอนโรงแรมจิ้งหรีด เน้นบังคับนางงามเดินสายขอเงินอย่างกับขอทานก็ทำ เออดราม่าเยอะจริงๆอ่ะ ขนาดแม้แต่นางงามตัวแทนของตัวเองตัวแทนของเขมรเองยังทนไม่ได้ต้องถอนตัวก่อนการประกวดอ่ะ เพราะกลัวว่าเขาเรียกว่านางคงกลัวว่าถ้าอยู่ต่ออาจจะมีคนชนะสามคนน่ะเดี๋ยวจะชิบหายกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับ การประกวดก็จบลงจะหนึ่งเดือนแล้วนะแอดว่าเดือนเดือนแล้วนะถ้านับถ้านับวันนี้แอดว่าครบเดือนแล้วนะเพราะเขาประกวดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วนะแอดจำได้แต่ดราม่าก็มีออกมาอย่างต่อเนื่องครับเออดราม่าแบบออกมาถึงความปังพินาศของการประกวดอ่ะก่อนจัดก็เหมือนที่บอกอ่ะไอ้พวกคนป่าก็โม้กันไว้อย่างดีโม้ชิบหายตอนนั้นแอดจำได้เลยโม้ว่าจะเป็นการจัดการประกวดที่ดีที่สุดดีกว่าการประกวดของไทยทุกเวทีพอจัดจริงแม่งเฮียเอ้ยนรกยิ่งกว่าอะไรอ่ะสู้การประกวดตามหมู่บ้านตามตำบลของไทยยังไม่ได้เลยคือแอดไม่กล้าเอาให้เอาไปเทียบกับระดับจังหวัดเลยนะเพราะมันเทียบไม่ได้เลยอ่ะคือมันได้แค่ระดับโอ้โหระดับตำบลยังไม่ได้เลยระดับหมู่บ้านอะไรเงี้ยคือสภาพมันเหมือนอยู่คนละโลกมันเทียบไม่ได้มันแบบต่างกันมากอะไรขนาดนั้นเลยครับ และอีจานการจัดประกวดส่วนใหญ่ก็เป็นการจัดประกวดเพื่อจะเคลมชุดไทยวัฒนธรรมไปเรื่อยอะไรเงี้ยแบบคนบ้า เลยแอดว่าเพราะแบบนี้มันก็เลยโดนสวรรค์ลงโทษอะไรประมาณนั้นนะเหมือนที่เขาบอกคนที่เนรคุณเนี่ยมันไม่มีทางเจริญหรอก เออถึงว่าถึงโดนลงโทษให้ตอนนี้ก็ยังกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่อย่างนี้นะครับ ล่าสุดก็มีดราม่ากับผู้ชนะเนาะอย่างอันนี้รู้แล้วใช่ไหมว่ามีผู้ชนะสองคนหนึ่งก็คือมิส ยู เอ อี นะครับอ่าอาหรับอาเมเรตเนาะ และอีกคนก็อินโดนีเซียนะครับนางงามจากอินโดนีเซีย คือล่าสุดดราม่ามันเกิดกับผู้ชนะทางฝั่งของมิส ยู เอ อี นะครับที่ชนะได้มงไปอ่ะ แต่ก็โดนสาปว่าใช้เงินซื้อมงใช้เงินซื้อผู้ติดตามจนเหมือนแบบนางคงรู้สึกอ่ะเออนี่กูมาชนะหรือมาเอาเสนียดติดตัวอะไรเงี้ย ตัวนางงามเองก็คงเขาเรียกว่าเขาคงรู้แล้วละมั้งว่า เออชนะเวทีเนี้ยได้ไม่คุ้มเสียอะไรเงี้ยเป็นนางงามเวทีเนี้ยนอกจากจะไม่ดังแล้วจะนำความเขาเรียกจะนำความชิบหายมาตัวเองได้อีกอะไรประมาณนั้นมีแต่สร้างความชื่อเสียสร้างความเฉาโชว์โดนชาวบ้านสาปแช่งเป็นตราบาปติดตัวอะไรอย่างนั้นมั้งครับ คือปกติอะเวลาผู้ชนะแต่ละเวทีเนาะผู้ชนะเวทีเนี่ยเขาจะต้องอยู่ที่กัมพูชาเพื่อร่วมกิจกรรมกับกองประกวดอะไรเงี้ยเหมือนขอบคุณสื่อมวลชนอะไรเงี้ยหลังจากชนะอะไรเงี้ยนะครับระยะเวลาครองมงส่วนใหญ่ก็คือประมาณหนึ่งปีเนาะแต่ตัวนางงาม ยู เอ อี อ่ะเขาคงรู้แล้วมั้งว่า ยิ่งอยู่จะยิ่งแย่คือยิ่งอยู่ที่นี่อาจจะยิ่งชิบหายกว่านี้อะไรเงี้ยครับผู้ชนะอย่างมิส ยู เอ อี อ่ะก็ลากกระเป๋าหนีกลับประเทศไปเลยครับคือ เทเชิดใส่กองประกวดไปเรียบร้อยคือไม่แคร์กูจะกลับแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยากอยู่ที่นี่บ้านนอกอะไรเงี้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนอะไรก็ไม่รู้เลยกูจะกลับประเทศกูแล้วก็ไปเลยครับไม่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเงี้ยครับไม่ร่วมกิจกรรมอะไรทั้งนั้นครับคือขอบคุณสื่อมวลชนคืออะไรทำไมกูต้องขอบคุณกูไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรทั้งนั้นกูจะกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ เออ <laughs> กูไม่อยากอยู่ที่นี่นานเดี๋ยวขี้กลากจะขึ้นหัวอะไรประมาณนั้นนะครับคือพอเขาดีกลับไปอ่ะชาวเขมรส่วนใหญ่ก็งงว่าทำไมไม่เคยเห็นผู้ชนะมามาออกรายการหรืออะไรเงี้ยเลยครับพอชาวเขมรรู้ว่าอ๋อผู้ชนะเทวีทีหนีเชิดกลับเขมรไปแล้ว ก็พากันไปทัวร์ลง ไอ จี ของนางนะครับตอนนี้นางก็น่าจะบล็อกบล็อก ไอ จี เขมรไปแล้วมั้งล่าสุดที่แอดเข้าไปก็ไม่เจอเขมรด่าแล้วนะครับ เออแอดก็แบบเพิ่งเคยเห็นเวทีเนี่ยคือเวทีเขาเรียกว่าปกติเวทีการประกวดมันต้องดังกว่านางงามถูกไหมแต่นี่คือเวทีโนเนมที่อะไรก็ไม่รู้นางงามที่ไปประกวดยังดังกว่าเวทีอีกอะ เออถ้าจะบ้า การจัดประกวดก็ไร้มาตรฐานไร้ราคาไร้คุณภาพ <laughs> ตอนนี้ก็ก็เหลือนางงามอินโดนีเซียอยู่คนเดียวนะครับที่กำลังเดินสายอยู่นะผู้ชนะอีกคนหนึ่งที่งงๆอ่ะอยู่ดีก็ชนะสองคนแบบประหลาดมานะครับที่ตอนนี้นางงามอินโดนีเซียก็กำลังเดินสายทำกิจกรรมแบบงงๆอยู่ในเขมรนะครับก็คือโดนปล่อยทิ้งร้างต่อไปอย่างไร้อนาคตคนเดียวนะครับพออีกคนหนีกลับบ้านไปเรียบร้อย แล้วไงล่ะ คนชนะหนีไปแล้วจะเอายังไงต่อล่ะทีนี้ นางงามอินโดนีเซียที่โดนปล่อยทิ้งไว้อย่างไร้อนาคตแอดก็ว่ามีวิแววว่าคงจะหนีกลับประเทศตัวเองตามไปเร็วนี้ แน่นอนเหมือนกันนะครับ เออคือไม่น่าจะอยู่นานแน่นอนสภาพไม่น่าจะทนไหวนะครับล่าสุดเขมรเองก็ยกเลิกสิทธิ์จากการประกวดเวที Miss Planet Cambodia คือยกเลิกสิทธิ์ของเอเจนต์ในประเทศตัวเองโดยให้เหตุผลว่าเอเจนต์ที่ทำอยู่จัดไม่ดี ก็งงแหม คือเวทีใหญ่ที่เป็น international ยังจัดงานได้แย่ขนาดนั้นนะจัดงานอย่างกับเด็กเด็กเล่นขายของแล้วเวทีเล็กๆอย่างเวทีประกวดในประเทศอ่ะจะให้จัดดีขนาดไหนเออ แอดว่ายุบยุบไปเถอะเวทีไก่กาอาราเล่อะไรก็ไม่รู้ เอออ่ะเข้าใจไหมคือแบบ ยิ่งจัดก็ยิ่งอายยิ่งจัดก็ยิ่งขายขี้หน้าชาวโลกก็ยังจะดันทุรังจัดเนาะคงมีแต่คนป่านั่นแหละครับที่เรียกว่าที่หนังหน้าด้านหนังหน้ามันด้านมากอะหน้าด้านกว่าคอนกรีตอะถึงไม่มีความรู้สึกอายนะครับถึงยังกล้าจะจัดอยู่อะ เออคงหน้าด้านมากเลย แอดว่าเราน่าจะไปจ้างคนป่าให้เอาหน้ามาใช้เกลี่ยถนนนะครับใช้เกลี่ยถนนแทนรถบดถนนนะครับ คือน่าจะเกิดประโยชน์บ้างอ่ะเพราะปกติแล้วอ่ะที่ยูบีอยู่เนี่ยไอ้คนป่าก็ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยอ่ะถ้าเอาหน้ามาไถๆบดถนนนะบางทีอาจจะทำให้ถนนเรียบบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าหน้ามันหนาอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวแอดเองนะก็หวังว่าปีหน้านะ ปีหน้านะ ถ้าเขมรยังบ้าจี้จัดอีการประกวด Miss Planet International หาเหวอะไรนี่อีกนะคนไทยเราจะไม่บ้าจี้ส่งนางงามไปประกวดเวทีนี้นะครับ คือ เวทีประหลาดขนาดนี้แล้วอะเออ เวทีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หวังว่าจะไม่มีใครบ้าจี้ส่งนางงามไทยไปให้เสียศักดิ์ศรีอีกแล้วนะครับ คือถ้าปีหน้ายังส่งนางงามไทยไปอีกนะนี่แอดจะสาปส่งเลยนะแอดไม่จะคอมเมนต์ด่ากระจายเลยนะคืออะไรของมึงมึงจะส่งไปให้เสียชื่อเสียงทำไมส่งไปส่งนางงามไปให้ลดคุณภาพตัวเองลดศักดิ์ศรีตัวเองทำไมการประกวดอะไรก็ไม่รู้ ประกวดเออไปประกวดนางนพมาศตามจังหวัดต่างๆยังดูดีกว่าอีกเลยเออเนาะเออ แอดก็ไม่รู้นะเวทีนี้จะมีดราม่าอะไรต่อมาหรือเปล่าเพราะขนาดคนชนะหนีไปแล้วอะ ก็กลัวจะมีดราม่าอีกหรือเปล่าตบตีกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเออ ก็ขอให้จบแล้วกันนะครับเออ หวังไว้นะครับบอกไว้เลยนะครับปีหน้าหวังว่าจะไม่เห็นนางงามไทยนะครับไม่งั้นรุมด่านะโอเควันนี้แอดไปแล้วนะครับยังไงฝากรบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับรักนะสวัสดีครับบ๊ายบาย